สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยัยสองจะขอพาทุกคนไปเล่น map สุดปั่นที่ทำมาเพื่อแกล้งตัวเองอีกครั้งนึงค่ะ และนี่คือแมพ Self Troll Tower แมพที่หลอกให้เราหวังแล้วก็พังไม่เป็นท่าเลยค่ะ แต่รอบนี้นะคะบอกเลยว่ามีการอัปเดตจุด save เล็กๆน้อยๆ จะยัง troll และเล่นยากเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะปล่อยให้เรารอดไปได้สักที ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ได้ข่าวว่ามีการอัปเดตด้วยใช่ปะ โอ๊ย พวกแกเนี่ย โอ๊ย ไป อย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเบียดกันไม่ใช่หรอ ฮะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจเล่น เบียดกันนักก็ต้องเจอแบบนี้ยังไงล่ะ เบียดกันนักอ่ะ โอ๊ยโดนตัวเองด้วยเลย ใครจะมาแกล้งตัวเองได้ไม่มีทางหรอก โอ๊ยโดนตัวเองด้วยเลย มาฮึบ อุ๊ยอะไรอ่ะ คืออีอย่างนั่นน่ะ ปุ่มนี้อันตรายมากนะกลัวมาก ไม่กล้าเลย คือบอกเลยว่าไม่กล้าเลย อ้าย มึงทำอะไร มึงไม่ดูซะแล้วว่ากูเป็นแอดมิน จะมาทำอะไร จะมาทำอะไรคะฮะ กดปุ่มแกล้งเพื่อนเหรอ เห็นนะเมื่อกี้ โอเค ฮึบ ฮึบ โอเคค่ะ เออ ขึ้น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  สักครู่นะคะ ต้องทางนี้นะ มา ฮึบ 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 อันนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยเธอ อุ้ย ฮึบ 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 แล้วไหนยังไม่เห็นมี save เลยอะไหนจุด save วะ มันควรจะ save ทุก เฮ้ย โอเค หนึ่ง ฮึบ โอ๊ย กู โอ๊ย ตายเลย ตายไปเลยนะคะ อ๋อ นี่คือจุด save หรอ จุด save ปะ ขอลองดูหน่อยนะ จุด save ไหมอะ อ้ายจุด save จริงๆด้วย อันนี้คือจุด save แรกใช่ไหม ไปก่อนหนึ่งทีนะคะ มายืนจ้องหน้าจ้องตาก็แล้ว ยากกว่าเธอ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เจ็ด เจ็ด แปด ฮึบแปด เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย เจ็ด แปด เก้า สาม สามเอ้ยสามแล้วเจ็ดแปดเก้าสามโอเค
Surprise, bitch.
อุ้ย <laughs> ไป ไปกันต่อ โอ๊ย โมโหแล้วนะ โอเคหนึ่งสองสาม เกือบไปเกือบขึ้นไม่ได้อัปเดตมาทีนึง ทำไมมันน่ากลัวจังเลยวะ ไว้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  นี่จุด save จุด save เดี๋ยวเธอพูดใหม่สิเธอเธอบอกว่าอะไรนะเธอจำอะไรได้
จำทางได้ค่ะ
หนูจำทางได้เหรอลูก
ได้ค่ะ
ทางมันยากมากเลยนะแกแกจำได้หมดเลยเหรอมันโหดเกินไปมากเธอหุยจำยากอ่ะจำยากมากลูซี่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 เธอจำทางได้เลยเหรออืม หันหน้ากลับไปเถอะลูก โอเค เธอจำทางได้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเธอบอกฉันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเดินตามเธอเลยนะโอเคปะโอเค โอเค อุ๊ยเธอเก่งอ่ะ กูจำทางไม่ได้ฮัลโหล เดี๋ยวเราไปทีละขั้นสิลุ้นกันหน่อยสิ ทำไมแกจำทางได้ เธอจะต้องถูกสังคมลงโทษอย่างหนัก อ๊ะ ทำไมผมแกดูทำไมผมแกมาดูเล็กลงเล็กลงเหมือนฉันคิดว่าหัวแกใหญ่ขึ้นวะแกมาอาจแต่งตัวในห้องเรียนป้าแดงเหรอ สั่นละสิแกบังอาจมาหลอกฉันเหรอฉันคือผู้คุม เมื่อกี้แกบอกว่าแกจะทำอะไรนะแกหมั่นไส้
หนูขอโอกาสอีกทีพี่เมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิค
โอเคได้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะลุงนะโอเค เขาโดดไปไหนอะ แกบอกว่าไงนะหยุด แกบอกว่าไงนะแกให้แกพูดใหม่รอบหนึ่งเมื่อกี้แกบอกว่าแกจำ
จำจำไม่ได้ค่ะหนูบอกตอนไหนว่าหนูจำได้
จำได้ไหมจำได้
จำอะไรคะจำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอคะจำไม่ได้เหรอจำไม่ได้ใช่ไหม เราจะรอดูว่าเดี๋ยวเราขึ้นมาก่อน แขนเหรอ <laughs> โอเค สากแก่ใจแล้วไปดีกว่าอ้า โอ้โห
Huh? A few moments later.
หน่อยนะ แกรอดพ้นไปได้ใช่ไหม ทางไหนวะเนี่ย แล้วอ่ะ อ๋อ อันนี้คือจุด save ปะ โอเค จุด save save แล้ว The Long Jump Rope Beta อันนี้คืออะไรอ่ะ Slapping Zone อุ๊ยเขามีเขามีสองโซนให้เราเล่นด้วยนะคะ ก็คือโซนนี้เป็น Long Jump Rope Beta โอเค คลิก โอ้โห คือใครมันจะไปทำได้วะแก ฉันอยากรู้เถอะ ว่าก็ว่า มา เฮ้ย มันยากมากเลยอ่ะ ลอง มันยากอ่ะ โห มา ลองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เฮ้ย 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 ของใหม่ เออ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู หมายหนึ่งสองสาม ฮึบ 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 โอ้โห ฟังนะ มีพรมก็ขี่พรมไปเถอะ มีอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ แกของรางวัลน้อยมาก เอาขอมือตบได้ไหม ขอมือตบมาให้เด็กๆหน่อย ถ้าสมมติว่าถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ขอเป็นมือตบนะ แล้วก็ ไหนขอดูหน่อยว่าตรงนี้คืออะไร อ่ะ แล้วก็โซนนี้คือ slapping zone โซนตบกันเหรอ กติกาไม่มีเอาตกลงกันเอง
A few moments later.
อ้าว อ้าวไปไหนแล้ววะ
You slapped me, you monkey!
มา อ๋อ เป็นโซนที่เอาไว้ตบกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครเรียบร้อย เรียบร้อย นี่ค่ะ อ่ะ โอเค อัปเดตมาก็คือเล่นยากเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือมีจุด save ให้ ก็ถ้าใครชอบ Self Troll Tower นะ ก็อย่าลืมไปลองเล่นกันได้นะคะ เออ โอ๊ยเล่นแบบนี้ที่ไรเหมือนโดนตบหน้าทุกครั้ง บอกว่าจะพัฒนาดันเพิ่มกับดักเข้าไปซะอีก นี่ไม่ใช่ self troll tower นะคะ นี่มันคือ self trauma tower ยิ่งเล่นยิ่ง trauma ค่ะ ถึงจะโดนหลอกจนหัวร้อนเนี่ยสองก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ใครอยากลองโดนแกล้งแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เพื่อนมาร่วมวงด้วยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย